สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน
สำนักงานพลังงานจังหวัดสมุทรปราการ จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการโครงการลดการใช้พลังงานในภาครัฐ ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ถึง 2566 ส่วนที่ 2 ที่ห้องประชุมชั้น 5 เทศบาลตำบลบางปู อำเภอเมืองสมุทรปราการ สำนักงานพลังงานจังหวัดสมุทรปราการ จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการโครงการลดการใช้พลังงานในภาครัฐ ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ถึง 2566 ส่วนที่ 2 โดยมีนายสุจินต์ วาจากิจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานกล่าวเปิดการสัมมนาและนายอัศวิน อัศวุตมางกูล พลังงานจังหวัดสมุทรปราการกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดสัมมนาในครั้งนี้ด้วย คณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2565 เห็นชอบแนวทางการประหยัดพลังงานในหน่วยงานภาครัฐ โดยมีเป้าหมายให้หน่วยงานราชการลดการใช้พลังงานลงร้อยละ 20 ซึ่งรวมไฟฟ้าและน้ำมันเชื้อเพลิง ทั้งนี้ให้หน่วยงานของรัฐทุกแห่งดำเนินการตามแนวทางการประเมินผลประหยัดพลังงานร้อยละ 20 และให้รายงานผลการใช้พลังงานผ่านระบบออนไลน์ www.s-report.energy.go.th เป็นประจำทุกเดือน โดยส่วนราชการในจังหวัดสมุทรปราการที่ต้องรายงานผลในระบบดังกล่าว มีจำนวน 60 หน่วยงาน อำเภอจำนวน 6 อำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 49 หน่วยงาน รวมทั้งสิ้น 115 หน่วยงาน สำหรับการจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการโครงการลดการใช้พลังงานในภาครัฐ ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ถึง 2566 ส่วนที่ 2 ในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจให้ส่วนราชการดำเนินการลดใช้พลังงานอย่างถูกวิธีเป็นการกระตุ้นให้ข้าราชการและพนักงาน ได้ตระหนักถึงบทบาทการเป็นผู้นำตัวอย่างในการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเริ่มต้นจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดการใช้พลังงานที่ไม่จำเป็นเช่น ปิดไฟดวงที่ไม่ใช้ ปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศที่ 26 องศา ปลดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อเลิกใช้ และเปลี่ยนมาใช้อุปกรณ์ที่มีฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ 5 รวมถึงการขับรถยนต์ตามที่กฎหมายกำหนดเป็นต้น ซึ่งจะส่งผลการประหยัดเงินต่อตัวเองต่อหน่วยงานและต่อประเทศชาติ โดยในการจัดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการโครงการลดการใช้พลังงานในภาครัฐครั้งนี้ มีการบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อการประเมินประสิทธิภาพการลดใช้พลังงาน และแนวทางการประเมินการลดใช้พลังงานในภาครัฐ รวมทั้งการบรรยายเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลและคำแนะนำในการปฏิบัติการลดใช้พลังงานในภาครัฐ และการบรรยายเรื่องการรายงานผลผ่านระบบออนไลน์ www.ereport.energy.go.th โดยมีนายชัยชาญ ฤทธิ์เกลิกไก่ ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีพลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อม คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นวิทยากรให้ความรู้แก่ผู้เข้าร่วมการสัมมนา
กรอบตรงนี้ก็ได้แบบโอเวอร์มาก นะครับ รวมไปถึงยกตัวอย่างเช่นรถต้องเอารถส่วนราชการไปบริการรับส่งให้โทษขึ้นอยู่กับหน่วยงานต้นสังกัดนะครับ ว่าจะขอข้อมูลแล้วเอาไปประเมินผลยังไง กลับมาที่ทำงานเนี่ยท่านไม่ใช้ฟุ่มเฟือยอยู่แล้วนะครับ มันจะติดไปด้วยกันนะครับดำเนินการนะมีสองอย่างที่เน้น
ทีมข่าว AECtv Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิด ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูม Ford ทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่ เปิดโหมดซ่าท้าร้อน